สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง NK สายล่านะครับ วันนี้ห่างหายไปนานเลย ไม่ได้ลงคลิป เป็นเดือนสองเดือนแล้วครับ ก็วันนี้ก็หาเวลาครับออกล่าครับ มากับเจ้ามินิครับผมออกล่ายิง หายิงนกเนาะ บริเวณที่เดิมครับบริเวณรอบรอบบ้านเนาะ ก็ เลิกงานไววันนี้ มีเวลาก็เลยมาทำคลิปหน่อย นี้ผมก็ตั้งระยะไว้ เขียนระยะบอกนะครับว่าสามสิบเมตรสี่สิบเมตรผมได้ตั้งมาเนาะพอดีสั่งลูกมาใหม่ สั่งลูกมาใหม่ก็เลยลองตั้งระยะ ลูกดูสามสิบอันนี้ยิงระยะยี่สิบก็ <coughs> ยี่สิบเมตรก็อยู่ราวๆนี้ครับสามสิบ ที่ผมสามสิบเมตรกับยี่สิบเมตรเนี่ยยิง จุดใกล้ๆกันก็เลยตั้งจุดจุดเดียว สี่สิบก็ประมาณนี้ แต่ระยะที่ยิงก็ประมาณสามสิบเมตรสี่สิบเมตรไม่เกินนี้ครับที่ผมออกล่าวันนี้เนาะ ก็จะหาล้อยิงบริเวณรอบบ้านนะครับ นก มันเริ่มมาเนาะ มาดูกันว่าจะได้ตัวไหม โอเคคลิปไม่ได้ลงนานเลย เอฟ ซี จะถามหากัน ก็วันนี้ได้โอกาสก็เลยมาทำคลิปครับ โอเคครับ คอยดูผลงานกันเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ มาอีกตัวหนึ่ง มาที่เดิมเลยครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นราง เป็นรางจับกล้องใหม่นะ มินิตัวนี้ครับผมเปลี่ยนรางจับกล้องเป็น เป็นรางเสริมครับ เพราะตอนแรกจับกับตรงนี้เนาะ มันไม่ถนัดครับเพราะว่า ช่วงมุมมองสโคป มันชิดตาเราเกินครับเนี่ย มันย่นระยะจากตรงนี้ครับขยับเข้ามาตรงนี้เนาะแล้วมันก็ยาวไป ก็เลยผมก็เลยใส่รางเสริมเข้ามา แต่ก็เพิ่มน้ำหนัก นิดนึงครับรางเสริมเข้ามาจับก็ถือแน่นอยู่นะครับล็อกกับตัวนี้ เป็นรางเสริม นี่ครับ ก็ จับแน่นอยู่ครับ พอได้ครับเนี่ย ตั้งตรงไหนก็ตรงไหนนะยังไม่มีการเคลื่อนนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ซูมที่สิบสองเท่า ยิงสามตัวก็ โดนสามตัวไม่มีพลาดครับผม โอเครอชมผลงานต่อครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่สาม เดี๋ยวจะพาไปเก็บ แต้มที่สามเนาะเพราะแต้มที่หนึ่งกับแต้มที่สองผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ก็เลยเดี๋ยวพาไปเก็บ ตัวที่สามกันครับ โอเคเดี๋ยวไป ไปดูกันครับ นี่ครับแต้มที่สามเนาะ เรียบร้อยครับ เสียดายแต้มที่หนึ่งกับที่สองผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะแต่ก็เห็นจะเห็นในมุมมองของ ผ่านสโคปเนาะแต่ไม่เห็นผลงานโอเคครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเก็บนกกัน บินมาคู่หนึ่ง เกาะอยู่ต้น กามปูครับ หมายเดิม ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนครับ นกก็ มาเรื่อยๆครับบินมาเกาะ ก่อนหน้านี้มันไม่มีนกครับผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงเท่าไหร่ นกไม่ค่อยมาเกาะ ช่วงนี้นกบินมาบ่อยครับ ก็ลองซุ่มเฝ้าดู แต้มนะครับ แต้มนี้ก็เป็นแต้มที่สี่ โอเค เดี๋ยว ลองซุ่มไปเรื่อยครับ เรียบร้อยไปตก ฝั่งนู้น มาตกอยู่ริมถนนครับเดี๋ยวต้องรีบเก็บ เรียบร้อยครับผม แต้มที่ห้าครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะพอเท่านี้เนาะก็พอได้ได้ตัวเนาะ ทำกับข้าวกินอยู่ครับ นกก็ นานๆมาทีครับไม่ได้มาเยอะมาก ก็รอทั้งวันแหละวันนี้ก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ จากนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับก็ถือว่า พอได้ตัว ไว้ทำกับข้าวอยู่เนาะโอเคครับผม ฝากติดตามช่อง NK สายล่าด้วยนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะทำคลิปลงพยายามจะทำคลิปลงเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้เว้นเว้นนานเว้นช่วงนานหน่อย ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย โอเคครับผมสวัสดีครับ